รางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC AWARDS ระดับชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลูกจ้างยอดเยี่ยมในสถานศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา
เรียนคณะกรรมการที่เคารพ กับผม นายจารุวิทย์ พณิชย์พิบูลย์ ตำแหน่งครูอัตราจ้าง โรงเรียนวัดราชสัทธาธรรม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขตหนึ่ง ขอนำเสนอเอกสาร ประกอบการประเมิน รางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC AWARDS ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเภท ลูกจ้างยอดเยี่ยมในสถานศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ดังต่อไปนี้ครับ
โรงเรียนคือบ้าน งานคือชีวิต ศิษย์คือลูกหลาน ข้าพเจ้าสำนึกอยู่เสมอว่าตนเองเป็นครูต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับนักเรียน ยึดถือแนวปฏิบัติในจรรยาบรรณ รัก และเมตตา ให้ความเอาใจใส่ช่วยเหลือนักเรียน ฝึกฝน สร้างเสริม ความรู้ ทักษะ และนิสัยที่ถูกต้อง ดีงามให้กับนักเรียนอย่างเต็มความสามารถด้วยความบริสุทธิ์ใจ สร้างขวัญและกำลังใจในโอกาสสำคัญต่างๆ ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีทั้งทางกาย วาจา และจิตใจ ข้าพเจ้าปฏิบัติตามระเบียบและแบบแผนของทางราชการ ยึดมั่นในคุณธรรม ตั้งใจในการทำงานอย่างเต็มที่ ประพฤติตนได้เหมาะสมถูกต้องตามระเบียบวินัยของทางราชการ ปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาด้วยความเต็มใจ อุทิศเวลาให้กับทางราชการ อดทนต่อความยากลำบากในการปฏิบัติงาน ซื่อสัตย์ในวิชาชีพ ปฏิบัติงานพิเศษต่างๆที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ มีความมุ่งมั่นในการพัฒนาตนเอง เข้าร่วมอบรมประชุมเชิงปฏิบัติการต่างๆอย่างต่อเนื่อง ข้าพเจ้าเข้าร่วมกิจกรรมให้ความช่วยเหลือกับคณะครูในโรงเรียนของหน่วยงานราชการ องค์กรและชุมชนอย่างสม่ำเสมอ ประสานส่งเสริมความสามัคคีในหมู่คณะด้วยความจริงใจ นอกจากนั้นยังนำความรู้ที่พัฒนาตนเองมาเผยแพร่ให้คำปรึกษาคำแนะนำแก่เพื่อนครูอย่างกัลยาณมิตรทั้งในโรงเรียนและนอกโรงเรียนด้วยความเต็มใจ เห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเหมาะสมกับการเป็นครู เป็นแบบอย่างที่ดีแก่เพื่อนร่วมงานและนักเรียน โดยการปฏิบัติตนและวางตนให้เหมาะสมทั้งทางกาย วาจา ใจ เช่น การแต่งกายเหมาะสมกับกาลเทศะ การมีกิริยาวาจาที่สุภาพ มีความอ่อนน้อมถ่อมตน และเคารพในความอาวุโสของผู้อื่น มีวินัยในตนเอง ตรงต่อเวลา ซึ่งเป็นตัวอย่างในการประพฤติปฏิบัติตน จนได้รับความไว้วางใจจากเพื่อนร่วมงาน และผู้บริหาร ข้าพเจ้าน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้าในเรื่องการประหยัด มัธยัสถ์ อดออม ไม่ฟุ่มเฟือย ใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต นำเศษวัสดุเหลือใช้มาประดิษฐ์เป็นของเล่น รวมถึงสื่อการเรียนการสอนในการจัดการเรียนรู้ให้กับนักเรียน ทั้งยังปลูกฝังสนับสนุนให้นักเรียนรู้จักการประหยัดและการอดออม ข้าพเจ้าเป็นผู้พัฒนาตนเองอยู่เสมอ โดยเข้ารับการฝึกอบรมพัฒนาความรู้และทักษะของตนเองจากหน่วยงานต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง ได้ผ่านการฝึกอบรมวิชาผู้กำกับลูกเสือ ขั้นความรู้ทั่วไป ขั้นความรู้เบื้องต้น และขั้นความรู้ชั้นสูง สอง ได้ผ่านการฝึกอบรมบุคลากรทางการลูกเสือ ระดับผู้นำ ขั้นความรู้ชั้นสูง สาม ได้ผ่านการฝึกอบรมบุคลากรทางการลูกเสือ หลักสูตรลูกเสือช่อสะอาด สี่ ได้ผ่านการฝึกอบรมบุคลากรทางการลูกเสือ วิชาพิเศษ วิชาการบุกเบิก วิชาการบันเทิงในกองลูกเสือ และวิชาระเบียบแถวลูกเสือ ห้า ได้ผ่านการฝึกอบรมเจ้าหน้าที่ และผู้บังคับบัญชายุวกาชาด หลักสูตรครูผู้สอนกิจกรรมยุวกาชาด หลักสูตรผู้นำกิจกรรมยุวกาชาด และหลักสูตรผู้ให้การฝึกอบรมเจ้าหน้าที่ และผู้บังคับบัญชายุวกาชาด จากการพัฒนาตนเองส่งผลให้ข้าพเจ้าได้รับเชิญจากหน่วยงานภายในและภายนอกในการให้ความรู้เกี่ยวกับกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี ยุวกาชาด และการผลิตสื่อการสอนอ่านออกเขียนได้ ดังนี้ หนึ่ง ได้รับเชิญเป็นวิทยากร อบรมผู้กำกับลูกเสือของคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ สอง เป็นวิทยากรดำเนินโครงการค่ายลูกเสือต้านภัยยาเสพติดของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขตหนึ่ง สาม เป็นวิทยากรในการฝึกอบรมลูกเสือจิตอาสาพระราชทานของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดฉะเชิงเทรา สี่ ร่วมเป็นคณะกรรมการจัดงานชุมนุมลูกเสือบำเพ็ญประโยชน์เฉลิมพระเกียรติ ห้า ร่วมเป็นคณะกรรมการจัดงานชุมนุมลูกเสือสำรองแห่งชาติครั้งที่หนึ่ง หก เป็นคณะวิทยากรในการฝึกอบรมผู้บังคับบัญชายุวกาชาด หลักสูตรครูผู้สอนกิจกรรมยุวกาชาด สำนักงานศึกษาธิการจังหวัด เจ็ด ร่วมเป็นคณะวิทยากรผลิตสื่อการเรียนการสอนของคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ แปด ร่วมเป็นคณะวิทยากรโครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษาและพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ รางวัลที่ภาคภูมิใจ ได้รับคัดเลือกเป็นผู้กำกับลูกเสือดีเด่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ สิบสาม
คุณครูจารุวิทย์นะครับเป็นผู้ที่อุทิศตนให้กับโรงเรียนครับมีความตั้งใจในการทำงาน ช่วยเหลือเพื่อนครูในการทำกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน มีความเชี่ยวชาญในเรื่องลูกเสือเนตรนารีนะครับ เป็นผู้สมควรได้รับรางวัล ลูกจ้างยอดเยี่ยมครับผม